ข่าวล่าสุดมาแล้วค่ะสำหรับความคืบหน้าโครงการก่อสร้างที่พักริมทางขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแห่งแรกที่ศรีราชาบนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามามากว่าเมื่อไหร่จะเริ่มก่อสร้างชมคลิปนี้มีคำตอบค่ะและฝากคุณผู้ชมช่วยแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะว่าอยากจะเห็นหน้าตาที่พักริมทางโฉมใหม่เป็นอย่างไรค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งค่ะเราจะแจกเสื้อยืดรายการ My Way Thailand สำหรับคุณผู้ชมที่กดติดตามช่อง My Way Thailand เท่านั้นนะคะเดือนนี้เราจะสุ่มแจก สิบห้า รางวัลค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดชมคลิปของเราแล้วยังไม่กดติดตามรีบกดติดตามเลยค่ะกนิกา My Way Thailand ค่ะวันนี้มีข่าวมาฝากสำหรับเรื่องโครงการก่อสร้างที่พักริมทางขนาดใหญ่สุดในประเทศไทยที่ศรีราชารวมถึงขนาดกลางอีกหนึ่งที่ที่บางละมุงวันนี้มีความคืบหน้ามาฝากแล้วค่ะ สำหรับข่าวล่าสุดที่ออกมาเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะกรมทางหลวงได้ออกประกาศเชิญชวนโครงการร่วมลงทุนสำหรับการให้เอกชนร่วมลงทุนในการพัฒนาและบริหารจัดการที่พักริมทางหรือ Rest Area บนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด กรุงเทพบ้านฉาง ซึ่งจะมี สอง โครงการนะคะ โครงการแรกก็คือโครงการศูนย์บริการทางหลวงศรีราชา ส่วนโครงการที่สองคือสถานที่บริการทางหลวงบางละมุงค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ทั้งสองโครงการอยู่บริเวณมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดค่ะ เรามาดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยนำเสนอไปบ้างแล้วค่ะ สำหรับที่แรกคือโครงการศูนย์บริการทางหลวงศรีราชา ตรงนี้เป็นที่พักริมทางขนาดใหญ่ อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยบนมอเตอร์เวย์เลยค่ะ ตั้งอยู่บริเวณกิโลเมตร เก้าสิบสามบวกห้าร้อย ของมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดช่วงชลบุรีพัทยา ระหว่างทางแยกต่างระดับบางพระคีรี และทางแยกต่างระดับหนองขาม พื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี แบ่งพื้นที่เป็นสองฝั่ง คือฝั่งทิศทางมุ่งหน้าออกจากกรุงเทพมหานคร และฝั่งทิศทางมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร มีขนาดพื้นที่ฝั่งละประมาณ ห้าสิบเก้า ไร่ค่ะ ตรงนี้ผ่านไปผ่านมาก่อนหน้านี้ คุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเขามีเว้นพื้นที่ตรงนี้เอาไว้เขาจะทำอะไรกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยนำเสนอกันไปแล้วนะคะ เพียงแต่คุณผู้ชมก็ถามมาตลอดว่าแล้วเมื่อไหร่เขาจะเริ่มก่อสร้างกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีความคืบหน้ามาฝากส่วนหนึ่งแล้วค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะ นั่นคือโครงการสถานที่บริการทางหลวงบางละมุงค่ะตรงนี้จะเป็นที่พักริมทางขนาดกลางขนาดเดียวกันกับที่บางปะกงนะคะ จะตั้งอยู่บริเวณกิโลเมตร หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกหนึ่งร้อย ของมอเตอร์เวย์สายเจ็ดช่วงพัทยามาบตาพุธค่ะ อยู่ระหว่างทางแยกต่างระดับห้วยใหญ่ และทางแยกต่างระดับเขาชีโอน พื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองฝั่ง คือฝั่งทิศทางมุ่งหน้าออกจากกรุงเทพมหานคร และฝั่งทิศทางมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครมีขนาดพื้นที่ฝั่งละประมาณ สามสิบแปด ไร่ค่ะ สำหรับโครงการที่พักริมทางทั้งสองแห่งก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการที่ครบครันเลยนะคะ ประกอบด้วยที่จอดรถ พื้นที่พักผ่อน พื้นที่สีเขียว ห้องสุขา ที่จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ที่จำหน่ายสินค้าและบริการ สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง สถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ศูนย์บริการข้อมูลจราจรและเส้นทางการเดินทาง รวมถึงบริการอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เดินทางนะคะ เรียกว่ามีกันครบครันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับการดำเนินงานโครงการก็จะเป็นการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนนะคะ โดยกรมทางหลวงจะส่งมอบพื้นที่โครงการให้เอกชนเป็นผู้ลงทุนก่อสร้างที่พักริมทางและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมถึงมีหน้าที่บริหารจัดการและดูแลบำรุงรักษาโครงการ ตลอดจนเป็นผู้มีสิทธิ์ในการบริหารจัดการเชิงพาณิชย์ และเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในรายได้ของโครงการ โดยต้องชำระค่าตอบแทนให้กรมทางหลวงตามเงื่อนไขที่กำหนดภายในระยะเวลาดำเนินโครงการ สามสิบสอง ปี สามสิบสอง ปีที่ว่าจะแบ่งเป็นสองระยะค่ะ ระยะที่หนึ่งคือการออกแบบและก่อสร้าง โดยเอกชนจะมีหน้าที่จัดหาแหล่งเงินทุน ออกแบบและก่อสร้างองค์ประกอบและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ รวมถึงจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการต่างๆ ให้เป็นไปตามเงื่อนไขและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้อง ระยะเวลาตรงนี้ไม่เกิน สอง ปีค่ะ ส่วนระยะที่สองเป็นการดำเนินงานและบำรุงรักษานะคะ โดยเอกชนมีหน้าที่ดูแลและบำรุงรักษา รวมถึงการบริหารจัดการโครงการให้เป็นไปตามเงื่อนไขและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้อง ระยะเวลาตรงนี้ไม่เกิน สามสิบ ปีค่ะซึ่งการดำเนินการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนดังกล่าวเป็นไปตามขั้นตอนการคัดเลือกเอกชนที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และระเบียบที่เกี่ยวข้องค่ะโดยกรมทางหลวงจะจำหน่ายเอกสารสำหรับการคัดเลือกเอกชนของทั้งสองโครงการพร้อมกันเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ สำหรับผู้สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของโครงการต่างๆได้ที่เว็บไซต์ของกรมทางหลวงและเว็บไซต์ของมอเตอร์เวย์เลยนะคะ โดยกรมทางหลวงกำหนดให้เอกชนยื่นข้อเสนอช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคาดว่าจะดำเนินการคัดเลือกเอกชนแล้วเสร็จต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมลงนามสัญญา จากนั้นก็จะเริ่มก่อสร้างช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเปิดให้บริการสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการบางส่วนได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อไป เพราะฉะนั้นเอกชนรายใดสนใจก็ไปซื้อซองและยื่นข้อเสนอได้เลยนะคะ ส่วนเราในฐานะผู้ใช้บริการก็เสนอแนะกันเข้ามาได้เลยนะคะว่าเราอยากจะให้โฉมหน้าของที่พักริมทางรูปแบบใหม่เป็นอย่างไร มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรที่อยากจะได้ หรือมีข้อเสนอแนะอะไรที่อยากจะฝากถึงกรมทางหลวง ผ่านช่องทางของเราก็ฝากมาได้เลยนะคะ คุณผู้ชมอยากจะเห็นโฉมหน้าที่พักริมทางเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะคะ และอย่าลืมนะคะ เดือนสิงหาคมนี้เรายังคงแจกเสื้อยืด My Way Thailand สิบห้า รางวัล สุ่มแจกสำหรับผู้ชมที่ติดตามช่อง My Way Thailand เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่กดติดตามรีบกดติดตามเลยค่ะ